สัญญาณว่าความรักครั้งนี้เป็นพิษต่อใจ ฟังให้จบก่อนจะสายเกินไป บางครั้งความรักก็ไม่ได้มาในรูปแบบที่สวยงามเสมอไป เรามักอดทนกับสิ่งที่เจ็บปวด เพราะคิดว่านั่นคือความรัก แต่จริงๆ อาจเป็นพิษต่อใจ บางคนเคยเล่าให้ฟังว่าตอนแรกความรักของเขาหวานมากทุกอย่างดูสมบูรณ์ แต่ไม่นานกลับเต็มไปด้วยการประชดการหายไป ไม่บอกล่วงหน้า เขายอมทน เพราะหวังว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้น แต่ยิ่งนานเข้า เขายิ่งรู้ว่าความรักนี้กำลังทำร้ายใจเขามากกว่าการเติมเต็ม เธอรู้ไหมตอนแรกเขาเล่าให้ฟังว่า ความรักมันดีมากเลยนะ หวาน จนเขาคิดว่าเจอคนที่ใช่จริงๆ แล้ว ทุกวันเต็มไปด้วยคำพูด น่ารักนะการดูแล เอาใจใส่ แบบที่ไม่เคยได้รับจากใครมาก่อน แต่พอเวลาผ่านไป มันเริ่มเปลี่ยน คำหวานหายไป เหลือแต่การประชดการนิ่งเฉย การหายไปไม่บอก ล่วงหน้า เขารู้สึกเหมือนต้องคอยเดาอารมณ์อีกฝ่ายตลอดเวลา เขายอมทน เพราะเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นหรอก แต่วันแล้ววันเล่ามันกลับทำให้เขาเหนื่อยใจมากขึ้น จนบางทีเขาก็ถามตัวเองว่า นี่เรากำลังรักหรือกำลังเจ็บอยู่กันแน่ ทำไมต้องรู้จักความรักที่เป็นพิษ Toxic Love ไม่ได้แปลว่า เขาเป็นคนไม่ดี หลายครั้งคนที่เรารักเขาอาจมีข้อดีมากมาย อาจเคยทำให้เรามีความสุขจริงๆ แต่เมื่อความสัมพันธ์นั้นสร้างบาดแผลมากกว่าความสุข ต่อให้เขาไม่ใช่คนเลว มันก็ยังพิษต่อใจ เพราะสิ่งสำคัญคือ ผลลัพธ์ที่เกิดกับเราไม่ใช่แค่การมองว่าใครผิดหรือถูก อ้อ High voltage ผลกระทบต่อหัวใจและความรู้สึก ความเครียดสะสมอยู่กับคนรัก แต่ใจไม่สงบเหมือนร่างกายอยู่ข้างเขา แต่ใจเต็มไปด้วยความกังวล นอนไม่หลับคิดวนไปวนมากลัวว่าจะทะเลาะ กลัวจะถูกตำหนิ หรือกังวลว่าเขาจะหายไปอีก รู้สึกไม่เป็นตัวเอง ต้องพยายามเปลี่ยนบุคลิก พูดให้น้อยลง ยิ้มให้น้อยลง หรือฝืนทำในสิ่งที่ไม่ใช่เรา แค่เพื่อไม่ให้เขาโกรธ เสียโอกาสในชีวิตเมื่อเราทุ่มทั้งเวลา และพลังไปกับการประคองความรักที่เป็นพิษ เราอาจพลาดสิ่งที่มีค่ากว่า เช่น การเติบโตในงานความฝัน หรือแม้กระทั่งโอกาสเจอความรักที่ดีจริงๆ บางทีเขาอาจไม่ใช่คนไม่ดีนะ แต่ลองสังเกตตัวเองสิ ว่าอยู่กับเขาแล้วเราเครียดมากกว่าสบายใจหรือเปล่า ถ้าเราต้องนอนร้องไห้บ่อยๆ รู้สึกไม่เป็นตัวเอง หรือเสียโอกาสดีๆในชีวิต มันชัดเลยว่าความรักนี้กำลังเป็นพิษต่อใจเราแล้ว บางครั้งนะ ความรักที่เราอยู่ มันไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนไม่ดีหรอก เขาอาจเคยทำให้เรายิ้ม เคยทำให้เรามีความสุขจริงๆในช่วงแรก แต่เมื่อเวลาผ่านไป เราเริ่มสังเกตได้ว่า ความสัมพันธ์นี้ทำให้เราเจ็บมากกว่าที่จะสุขอยู่ด้วย แล้วเครียดอยู่ด้วย แล้วไม่สบายใจ เหมือนร่างกายอยู่ข้างเขา แต่ใจเรากลับเหนื่อยทุกวัน ลองคิดดูเรานอนไม่หลับเพราะเอาแต่กังวล ว่าจะทะเลาะกันอีก เมื่อไรเราต้องเปลี่ยนตัวเองตลอดเวลา พูดให้น้อยลง หัวเราะให้น้อยลงทำทุกอย่าง แค่เพื่อไม่ให้เขาโกรธ ทั้งที่มันไม่ใช่ตัวตนจริงของเราเลย หรือบางทีเราทุ่มเทเวลาทั้งหมดไปกับการประคองความรักที่เจ็บปวด จนพลาดโอกาสที่จะเติบโตในสิ่งที่เราฝันไว้ และนี่แหละคือความจริงที่เจ็บปวด ความรักที่เราเคยคิดว่ามันใช่ อาจกลายเป็นความรักที่เป็นพิษต่อใจเรา โดยที่เราไม่รู้ตัว ความรักที่ดี ไม่ควรทำให้เรารู้สึกเล็กลง ไม่ควรทำให้เราต้องร้องไห้บ่อยๆ และไม่ควรทำให้เราสงสัยว่าตัวเองมีค่าแค่ไหน เพราะความรักที่แท้จริง มันควรเยียวยาไม่ใช่ทำร้ายหัวใจของเรา แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าความรักที่เรากำลังอยู่ มันกลายเป็นพิษต่อใจแล้วจริงๆ บางครั้งมันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตชัดเจน เหมือนในละครหรอกนะ มันค่อยๆซึมเข้ามาเงียบๆทีละนิด เหมือนยาพิษที่เราดื่มทุกวัน จนชิน จนเราไม่รู้เลยว่าจริงๆ เรากำลังถูกทำร้ายอยู่ วันนี้ฉันเลยอยากชวนทุกคนมาลองฟังกันว่ามีสัญญาณเตือนอะไรบ้าง ที่บอกเราว่าความรักครั้งนี้อาจไม่ใช่รักที่เยียวยา แต่เป็นรักที่กำลังทำร้ายหัวใจเราอยู่ โดยไม่รู้ตัว ถ้าฟังแล้วเจอว่ามีหลายข้อที่ตรงกับชีวิตตัวเอง ลองหยุดถามตัวเองสักนิดนะ ว่ารักครั้งนี้ยังคงคุ้มค่าที่จะรักษาไว้หรือเปล่า หรือจริงๆแล้ว เราควรหันกลับมาเลือกตัวเองมากกว่า 7 สัญญาณเตือนว่า ความรักครั้งนี้เป็นพิษต่อใจ 1. ถูกควบคุมทุกเรื่อง สัญญาณแรกที่เห็นชัดมากๆ คือการถูกควบคุม ถ้าอีกฝ่ายพยายามจะกำหนดทุกการตัดสินใจในชีวิตเรา ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ อย่างการแต่งตัว ไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆ อย่างการเลือกเส้นทางชีวิต เขาอาจบอกว่าทำไป เพราะห่วง แต่ในความจริงเรากำลังถูกพรากเสรีภาพทีละนิดๆ โอ้ จนสุดท้ายเราไม่เหลือสิทธิ์จะเป็นตัวของตัวเองเลย 2. อารมณ์ไม่มั่นคง เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย บางครั้งเรารู้สึกเหมือนขึ้นรถไฟเหาะวันนี้เขาอ่อนโยน พรุ่งนี้เขาเย็นชา อีกวันกลับมารักเราอีกครั้ง พอเราเจอแบบนี้บ่อยๆ มันทำให้ใจเราเหนื่อย เพราะเราไม่เคยรู้เลยว่า พรุ่งนี้จะต้องเจอกับเขาในเวอร์ชั่นไหน ความไม่มั่นคงแบบนี้ทำให้เราหวัง แล้วก็เจ็บสลับกันไปไม่สิ้นสุด 3. การสื่อสารเต็มไปด้วยการตำหนิ สัญญาณต่อมาคือทุกครั้งที่เราคุยกัน กลายเป็นการทะเลาะหรือถูกตำหนิ แทบทุกครั้ง เราอาจอยากเล่าเรื่องดีๆ ที่เกิดขึ้นในวันนั้น แต่กลับจบด้วยประโยคที่ทำให้ใจเราหนักความรักที่ดี ควรจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้เราคุยกันได้อย่างสบายใจ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าแค่จะเปิดปากพูดก็กลัวแล้ว นั่นไม่ใช่ความรักที่ควรเป็นเลย ต้องลดตัวเองตลอดเวลา ลองสังเกตดูสิว่าเราเป็นตัวเองได้จริงๆไหม เวลาอยู่กับเขา ถ้าเราต้องพยายามพูดให้น้อยลง หัวเราะให้น้อยลง ต้องซ่อนความฝัน หรือหยุดทำในสิ่งที่รัก เพียงเพราะกลัวเขาจะไม่พอใจ นั่นไม่ใช่รัก เพราะความรักที่แท้จริง ไม่ควรทำให้เราต้องเล็กลงเพื่อให้เขารัก แต่ควรทำให้เรากล้าที่จะยิ่งใหญ่ในแบบของเรา 5. รู้สึกผิดตลอดเวลา อีกสัญญาณที่เจ็บลึกมาก คือการที่เราต้องขอโทษแทบทุกครั้ง ทั้งที่บางครั้งเราไม่ได้ผิดเลย เหมือนเราถูกทำให้เชื่อว่าเราไม่ดีพอ หรือถ้าเราเก่งกว่านี้เขาคงไม่เป็นแบบนั้น ความรักไม่ควรทำให้เรารู้สึกผิดกับการเป็นตัวเอง 6. ไม่มีพื้นที่ให้เติบโต สัญญาณข้อนี้สำคัญมากๆเลย ความรักที่ดีควรผลักดันให้เราก้าวหน้า แต่ถ้ารักครั้งนี้กลับทำให้เราไม่กล้าฝัน ไม่กล้าโต ไม่กล้าเดินไปข้างหน้า เพราะอีกฝ่ายไม่สนับสนุน หรือแม้กระทั่งฉุดรั้ง เราเอาไว้แบบนี้ไม่ใช่รักที่พาเราเติบโต แต่เป็นรักที่พาเราถอยหลัง 7. กลัวมากกว่าสุข แล้วข้อสุดท้ายคือการที่อยู่กับเขา แล้วเรารู้สึกกลัวมากกว่าจะรู้สึกสุข กลัวว่าจะทะเลาะ กลัวว่าจะโดนตำหนิ กลัวว่าถ้าพูดผิดจะเสียบรรยากาศ ถ้าความรักทำให้เราหวาดกลัวมากกว่ารู้สึกปลอดภัย เราต้องยอมรับตรงว่า ความรักครั้งนี้มันกำลังทำร้ายหัวใจของเราอยู่ เราควรทำยังไง ทั้ง7ข้อนี้คือ สัญญาณเตือนชัดว่า ความรักที่เรากำลังอยู่ อาจไม่ใช่รักที่เยียวยา แต่เป็นรักที่ทำร้ายหัวใจเรา ถ้าเจอแม้แต่2-3ข้อ ก็อย่ามองข้าม เพราะความรักไม่ควรเป็นสนามรบ ความรักควรเป็นบ้านที่เรากลับมาแล้วรู้สึกปลอดภัยเสมอ ทางออกของความรักที่เป็นพิษ ถ้าเราฟังสัญญาณเตือนทั้งหมดแล้ว แล้วรู้สึกว่ามันตรงกับชีวิตเรา นั่นไม่ใช่เรื่องที่น่าโทษตัวเอง เพราะการที่เราเลือกที่จะรักใครสักคน มันไม่ใช่ความผิดเลย แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือ เมื่อเรารู้แล้วเราจะทำยังไงต่อไป ขั้นแรกเลย คือ ยอมรับความจริง ยอมรับว่าความรักครั้งนี้อาจไม่ใช่รัก ที่ทำให้เรามีความสุขอย่างที่หวังไว้ การยอมรับไม่ใช่การแพ้ แต่คือการกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริง ขั้นต่อมาคือการตั้งขอบเขต boundary ให้ชัดเจน เราต้องรู้ว่าหัวใจเรารับได้แค่ไหน สิ่งไหนที่เกินไป และเราจะไม่ยอมให้ใครก้าวล้ำเข้ามาทำร้ายใจเราได้อีก การตั้งขอบเขตไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัว แต่เป็นการบอกโลกว่าหัวใจของฉันก็มีคุณค่า ถ้าเราลองปรับแล้ว ลองคุยแล้วแต่ทุกอย่างยังเหมือนเดิม บางครั้งเราก็ต้องกล้าที่จะเลือกตัวเอง ใช่ มันเจ็บมันเศร้า แต่มันคือการเจ็บเพื่อรักษา ไม่ใช่เจ็บเพื่อทรมานต่อไป ไม่มีที่สิ้นสุด จำไว้นะ ความรักไม่ควรทำให้เรากลายเป็นคนที่ไม่เหลือตัวตน ความรักไม่ควรทำให้เราต้องร้องไห้คนเดียวกลางดึกซ้ำแล้วซ้ำเล่า และความรักที่ดีจะไม่ทำให้เราสงสัยว่าตัวเองมีค่าแค่ไหน เพราะรักแท้ไม่ใช่รักที่ทำร้าย แต่คือรักที่เยียวยา รักที่เติมเต็ม และรักที่ทำให้เรากลับมายิ้มได้ด้วยหัวใจจริงๆ ทั้งหมดนี้คือสัญญาณเตือนที่บอกเราได้ชัดเลยว่า ความรักครั้งนี้กำลังเป็นพิษต่อใจหรือเปล่า ฉันอยากให้ทุกคนลองฟังเสียงหัวใจตัวเองจริง ๆ ว่า ตอนนี้ความรักที่คุณมี มันทำให้คุณยิ้มได้มากกว่าร้องไห้หรือเปล่า ถ้าวันนี้คุณกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่เจ็บปวด อย่าลืมว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว และคุณไม่จำเป็นต้องทนอยู่กับความรักที่ทำร้ายหัวใจ เพราะคุณมีคุณค่า และคุณสมควรได้รับความรักที่อ่อนโยน ปลอดภัยและเติมเต็ม ถ้าเนื้อหานี้ช่วยปลุกอะไรบางอย่างในใจ คุณได้ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อส่งต่อกำลังใจให้กับคนที่อาจกำลังเผชิญเรื่องแบบเดียวกันด้วย และที่สำคัญอยากฟังความคิดของคุณ ลองคอมเมนต์เล่าให้ฟังหน่อยว่า คุณเคยเจอสัญญาณเหล่านี้บ้างไหม หรือคุณผ่านมันมาได้ยังไง เผื่อเรื่องราวของคุณจะเป็นแสงเล็กๆ ที่ช่วยเยียวยาหัวใจของใครอีกหลายคนได้ เพราะสุดท้ายแล้วความรักไม่ใช่สนามรบ ความรักคือบ้านที่เรากลับมาแล้ว ควรรู้สึกปลอดภัยเสมอ